คุณแม่คนสวยแพทริเซียกู๊ดนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเผยเลยบอกว่าช่วงนี้ไม่มั่นใจเรื่องรูปร่างของตัวเองเลยนะคะ หลังจากที่ได้คลอดลูกสาวค่ะ แต่หลายๆคนเนี่ยก็ชมเลยนะว่าคุณแม่เนี่ยก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งคุณสามีเนี่ยก็ยังเอ่ยปากชมด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ ยอมรับตรงๆเลยค่ะว่าไม่มั่นใจในรูปร่างนะคะ เพราะว่าหลังจากที่แพทริเซียกู๊ดได้คลอดลูกสาวน้องเอลิเซียมาได้หลายเดือนแล้ว แต่รูปร่างก็ยังดูอวบอิ่มไม่ผอมเพรียวเหมือนแต่ก่อนค่ะ แม้แฟนๆจะมองว่าก็ยังสวยเหมือนเดิมก็ตาม ซึ่งคุณแม่คนสวยเนี่ยก็ยอมรับเลยนะคะ บอกว่าเพื่อนเนี่ยฉีดยาแรงว่าเธอยังสวยเหมือนเดิม แต่ตัวเองก็ยังไม่มั่นใจนะคะ ซึ่งคุณสามีก็ได้ให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ไม่ติดเลยที่รูปร่างแบบนี้ แต่เห็นกังวลเรื่องหุ่นเนี่ยก็ยังไม่ขอพับโปรเจกต์ที่จะมีทายาทลูกคนที่สองนะคะ
มีค่ะอยากมีไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
เออ
แต่ตอนนี้คือปล่อยปล่อย เรียกว่าปล่อยไหมก็เหมือนร่างกายเรายังอยู่ในช่วงแบบ ค่อยๆ ปรับมาเหมือนก่อนท้องค่ะ มันก็เลยยังไม่ค่อยนิ่งอ่ะก็ไม่อยากห่างเกินสองปีอ่ะเพราะมันเหมือนมันต้องแบบมันลืมทุกอย่าง
เออ
ขอสักสองปีภายในสองปีนี้ละกัน
เออ ทีเดียว
ใช่ให้มันยมไปเลยทีเดียวแล้วค่อยมากู้ร่างกู้ทุกอย่างเออเราไม่มั่นใจอ่ะแต่เราว่าทุกคนแบบให้กำลังใจเราดีมาก
เออกู้ร่าง เออ
ขอบคุณค่ะมันมีความอบอิ่มแหละหนูว่าเขาไม่ซีเรียสเลยค่ะเขาก็เข้าใจแล้วเราก็เป็นแม่คนแล้วว่าคือรูปร่างอะไรเขาไม่ได้เป็นคนซีเรียสอยู่แล้ว
จริง เขาหมั่นเคี้ยวเราบ้างไหมมีแบบว่าอืมแขนจุ๊บอย่างเงี้ยเออ
ขอแค่ให้เรา ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแต่นางแบบให้ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพค่ะ
เออความหวานความอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมปกติ
เออ ไม่มีไม่มีแบบว่าพิเศษอะไรใดๆหรอ
ก็ยังนะ เหมือนเราว่าเขาเป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายค่ะใช่
เออ